Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to make twenty Thai words and Thai sentences with คน คน means human. We can use คน as prefix or suffix with another Thai word. First of all, you are gonna learn about how to use คน with another Thai word as prefix in these examples. คนไทย คนไทย ฉันเป็นคนไทย ฉันเป็นคนไทย คนต่างชาติ คนต่างชาติ สามีของเธอเป็นคนต่างชาติ สามีของเธอเป็นคนต่างชาติ คนอื่น คนอื่น พระเจ้าอยากให้เรารักคนอื่น พระเจ้าอยากให้เรารักคนอื่น คนเดียว คนเดียว อย่านอนคนเดียว อย่านอนคนเดียว คนรัก คนรัก คุณคือคนรักของฉัน คุณคือคนรักของฉัน คนดี คนดี เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดี คนร้าย คนร้าย คนร้ายรับสารภาพกับตำรวจ คนร้ายรับสารภาพกับตำรวจ คนดู คนดู คุณคือคนดูที่ดีของฉัน คุณคือคนดูที่ดีของฉัน คนงาน คนงาน ฉันเป็นคนงานออฟฟิศธรรมดา ฉันเป็นคนงานออฟฟิศธรรมดา คนพิการ คนพิการ มีที่นั่งสำหรับคนพิการจำนวนมาก มีที่นั่งสำหรับคนพิการจำนวนมาก คนแก่ คนแก่ คนแก่ตื่นนอนแต่เช้า คนแก่ตื่นนอนแต่เช้า Next, you are going to learn about how to use คน with another Thai word as suffix in these examples. ทุกคน ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จ หลายคน หลายคน หลายคนคิดว่าฉันบ้า หลายคนคิดว่าฉันบ้า ไม่กี่คน ไม่กี่คน ไม่กี่คนที่มีชีวิตอยู่ถึงหนึ่งร้อยปี ไม่กี่คนที่มีชีวิตอยู่ถึงหนึ่งร้อยปี บางคน บางคน ฉันได้ยินบางคนเรียกชื่อฉัน ฉันได้ยินบางคนเรียกชื่อฉัน แต่ละคน แต่ละคน เขาจำกัดให้แต่ละคนดื่มชาหนึ่งถ้วย เขาจำกัดให้แต่ละคนดื่มชาหนึ่งถ้วย กลุ่มคน กลุ่มคน กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ออกจากค่ายเพื่อหาฟืน กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ออกจากค่ายเพื่อหาฟืน แค่หนึ่งคน แค่หนึ่งคน แค่หนึ่งคนก็เพียงพอสำหรับชีวิตที่สวยงาม แค่หนึ่งคนก็เพียงพอสำหรับชีวิตที่สวยงาม วัยกลางคน วัยกลางคน ชายวัยกลางคนนั่งอยู่บนรถสามล้อเครื่อง ชายวัยกลางคนนั่งอยู่บนรถสามล้อเครื่อง กำลังคน กำลังคน เรามีกำลังคนที่มีทักษะ เรามีกำลังคนที่มีทักษะ Good job! You learned twenty Thai words and twenty Thai sentences already. If you have anything that you would like to know more or you have any questions, please leave your comment in the comment below here. I will answer you in English and try to explain to you guys clearly. So if you have any suggestion about the Thai language that you would like to know more, you can leave your comments in the comment as well. I will bring your comment to make a video and teach you clearly on YouTube channel. If you like learning Thai with me, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang to make sure that you can learn with me every day, every video. Please click the bell icon for getting the notification from me. Thank you so much for learning Thai with me, watching me and following my YouTube channel. See you in next lesson. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.